สนับสนุนโดยคาราบาว คาราบาวกรีนแอปเปิล ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น เป่าซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพรส เครื่องดื่มวูดดี้ซีล็อก
กลับเข้าสู่ลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตครับและตอนนี้ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ค่ายนักรบลุ้นล้า
เย้
น
เพื่อพี่น้องกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดแรงล้า สวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีจ้าท่านสวัสดีครับท่าน
เอ็งเป็นทหารอยู่ค่ายไหนหรือ
เอ่อค่ายลูกเสือครับท่าน
แหม
ท่านเป็นใครมาจากไหนหรือ
ข้า ข้าคือแม่ทัพ
ครับ
และบอกได้เลยว่า ไม่ว่าลบศึกเหนือเสือใต้เนี่ยข้าผ่านมาหมดแล้ว
ท่านเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นแม่ทัพมันมันยากตกบังคับช้าง
อ๋อ
เห็นช้างคู่คู่คู่กายพี่ไหม
ครับผมยังไงครับตัวนี้ดียังไงครับตัวนี้ดียังไงครับทำไมมันสั่นๆครับ
เล่นเล่นเล่นยากกว่าสินแส
อ่ะยากกว่านะ ช้างตัวนี้ยังไงครับท่านแม่ทัพครับ
คือช้างตัวเนี้ยบังคับง่าย
ไม่เห็นหน้าเลย
ยังไงครับท่าน
คือรู้ใจ
รู้ใจ
ขอแค่แบบว่า เราเคาะซ้าย
อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ถ้าอยากให้อยากให้เลี้ยวซ้ายต้องเคาะขวา
ครับ อ่ะ
นี่
เคาะขวาเลี้ยวซ้าย
เคาะขวาเลี้ยวซ้ายถ้าเคาะซ้าย
ไอ้ที่นี่เขาทำเสียงเอฟเฟกต์เหมือนนะมันแบบป๊อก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 
ไม่ต้องทำฟังฟัง
อ่ะ โอ้โห
ไม่ต้องทำ
โอ้โห
แล้วบอกได้เลยนะ
ครับ
ไม่ว่าไม่เหนือเสือใต้
สิงห์เนสเอออ้าว
หน้าหน้าก็ไม่เห็นเจ็บก็เจ็บเหนื่อยก็เหนื่อย ไม่ได้อะไรเลย
เป็นสิงแสดีเป็นสิงแสดีกว่า
คือคนจะชมก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันใคร
เออ
นี่เป็นช้างครับ
เอ้า เป็นเป็นช้าง
เป็นช้างอ๋อ
เป็นช้างร้องเพลงช้างได้ไหม
เพลงเพลงเป็นเพลงประจำกายร้องได้ครับ
ครับผม
อ่ายังไงยังไง
เพลงช้างต้องร้องเพลงช้างได้
อ่ะยังไงครับ
ยังไงยังไง
ฟังช้างร้องเพลงช้าง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างก็เปล่าช้างนั้นตัวไม่เบาบอกยาเขาเรียกช้างนี่ไม่รู้ตาเรียก
โอ้
ถือว่าได้ไหมถือว่าได้ไหม
ถือว่าได้
ถือว่าผ่านนะ
ถือว่าได้นะ
ฮะ
ส่วนข้าเป็นนักรบ
นักรบ
มีดาบประจำกายข้าขอเลยละกัน
เฮ้ย ขอนี่ทำอะไรอ่ะ
ฟันแล้วทิ้ง
เอ้ย เราโดนฟันแล้วทิ้ง
เจ้าโดนแล้ว เจ๋ง
ฟันแล้วทิ้งเลย
เสียใจอ่ะ
เออ
โดนฟันแล้วทิ้ง
ถามพิธีกรหญิง
ไม่ต้องฟันผม
ไม่ใช่
ไม่ต้องฟัน
ผมไม่ฟันคุณอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันไม่ได้ยินเสียงหายใจช้าง
ช้างปกติหายใจดังอยู่แล้วเขา
เฮ้ยข้าตึกมาข้าตึกมา
acting เหมือน
เฮ้ยข้าศึกมา
ยังไงครับข้าศึกมาตรงไหน
ข้าตึกมาแล้ว
ขี่ช้าง
ไหนครับไหนครับไหนครับ
ข้าตึกมาข้าตึกมา
ไหนครับ
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนทีมงานอ่ะมันต้องให้ลุงเนี่ยเป็นเป็นตัวนี้แล้วให้เนี่ยเป็นช้าง
เฮ้ยข้าข้าตึกมาจะต้องขี่ช้าง
ฮะ
เออ
ไปตีเขา
อ่ะข้าศึกมา ขี่
ย่อย่อหน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไม่น่ารอดผมว่าไปไปออกรบที่ไหนบ้างนะเหนือจดใต้
เออ ไม่
เคยชนะไหมถามตรงๆ
ไม่เคย
ไม่ครับ
ไม่ไม่รอดไม่เท่าไหร่
อ่ะ
ทำไม
เล่า
อ๋อ
โอ้นักรบ เครียดกับนักรบมาก นักรบเป้าขาดด้วย แล้วเกมต่อไปจะเล่นยังไงเนี่ยเกมต่อไปเนี่ยบอกเลยนะว่าจะเกี่ยวกับพวกการสู้รบการขี่ช้าง
อ๋อ
และเป็นรายการสดอย่างนี้ด้วยพี่ทำอย่างเงี้ยมันยังไงเนี่ย
ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องการสู้รบยังไงฉันก็ไหว
เออ
เอ้ย คุณไหวไหม
เราก็ไหว
คุณเคยไปรบที่ไหนมาบ้าง
ไหวไหม
เราเนี่ยนะเป็นทูตแห่งสันติไมตรี
เออ
เออ
สันติไมตรี
ไม่ที เป็นฝรั่งเป็นฝรั่ง
ไม่สันติไมตรี
เออ
เวลาไปนะไม่ใช้อาวุธในการต่อสู้รบ
เออ
ใช้อะไร
เราส่วนใหญ่เนี่ยจะไปผ่อนคลายกับค่ายทหาร
ใช้อะไร
อ๋อ
เวลาไปถึงค่ายปุ๊บข้าพูดคำเดียวทั้งค่ายนั้นผ่อนคลาย
อ๋อพูดว่า
พูดคำว่า
นวดไหมคะ คำเดียว ผ่อนคลาย ไม่
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นค่ายทหารแบบต่างต่างประเทศอะเราจะต้องพูดกับเขาว่าอะไร
ไม่รบ Hello sleep with me free Wi-Fi โอเค
เออ แต่แต่ที่ผมรู้สึกนะนักรบทั้งสองคนเนี่ยฮึกเหิมมาก
อ๋อ
แต่วันนี้ทำไมช้างดูเหนื่อยๆช้างดูเงียบๆ
ช้าง
ไป
ช้าง
ชุดช้างล้างเป้ามาก มันหาชุดช้างได้เหมาะสมมากก็หลังหาตัวใหญ่ๆสักนิดนึงนะ
ช้างดูจะเงียบๆเหมือนทุกทุกคนอยากจะเล่นเกมแล้ว
อยาก
ค่ะ
อยากเล่นเกมแล้วเพื่อจะให้คุณพงษ์เนี่ยตัดกระเป๋าอีกหนึ่งใบเพราะเบรกเมื่อสักครู่นะครับคุณธงคุณพงษ์คุณพงษ์สามารถตัดแล้วหนึ่งใบนะ
อยากมาก อืม
ครับผม
แน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยมีนักรบแล้วมีช้างแล้วเราจะพร้อมออกเดินทางเพื่อไปสู้รบกันครับกับเกมที่มีชื่อว่า
พร้อม
ขี่ช้างส่งเมือง
เมื อง
กติกาขี่ช้างส่งเมือง เหล่าดาราจะต้องจำลองสถานการณ์ขี่ช้างส่งเมืองโดยดาราสองคนที่รับบทเป็นนักรบจะต้องผลัดกันขึ้นมาขี่หลังดาราที่รับบทเป็นช้างเพื่อใบ้ชื่อสถานที่ในหมวดที่กำหนดให้เพื่อนตอบให้ถูกต้อง หากดาราที่รับบทเป็นช้างสามารถตอบชื่อสถานที่ได้ถูกต้องสิบคำภายในเวลาที่กำหนด จะเป็นฝ่ายชนะทันที
เอาละค่ะและนี่นะคะ คือกติกาของเกมขี่ช้างส่งเมืองค่ะแต่คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะอย่าดูแล้วแบบเพลิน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 เฉยๆนะ
ครับ มันสนุกมาก
อ่าเพราะมันสนุกเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะสแกน คิว อาร์ code ด้านล่างที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะคะและไปตอบคำถามประจำสัปดาห์นะคะคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าคุณคิดว่ากระเป๋าจะเหลือกี่ใบเพราะอะไรนะคะห้าคนที่ตอบโดนใจคณะกรรมการรับไปเลยหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท
บา ท
แล้วถ้าอยากมาเล่นเกมล่ะแบบคุณพงษ์เนี่ย
ก็บอกเลยว่าง่ายมากๆอีกเช่นเดียวกันมือถือที่หยิบมาเมื่อกี้อย่าเพิ่งวางลงค่ะสแกนต่อเลยค่ะ
ครับ
คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะสแกนเสร็จแล้วก็ไปติดตามรายละเอียดต่างๆของผ่านทางของผ่านทาง Facebook ของทางมีมิตินั่นเองค่ะ
ครับผมและอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเกมนี้ครับกับเกมที่มีชื่อว่าขี่ช้างส่งเมืองเราต้องมีการขี่หลังช้างกัน
อ่า ถูกต้อง
นักรบทั้งสองคนต้องขี่ช้างครับ
อะไร
ค่ะ
ผมจะมีสถานที่มาให้ฮะเกิด
ช้างเป็นอะไรคะช้าง
เกิดการ
ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ขาสั่นพอพอพอมันไม่เห็นเหรอ
เป็นอะไร ช้าง
มันเป็นรายการ
มันต้องขี่อ่ะ
มึงมึงอะไรอย่างงี้วะขี่ไอ้โก้เป็นช้างไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยชุดได้เลยอ่ะ
อ้าวพี่ยอมไหม มันต้องมีช้างมันต้องมีช้างเกมนี้ต้องมีช้าง
ต้องมีช้างต้องมีช้าง
ก็เมื่อกี้พี่ลงก็เป็น
ลุงลงไม่ยอม
ไม่เป็นก็ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเลยถ้าไม่เป็นช้างไม่ต้องเป็นเลย
อ้าว
ไอ้พงมามึงอ่ะ
ไม่ลุงใจเย็นครับลุงลงครับลุงลงครับ
คนละว่านคนละว่าน
เอาเป็นว่าเกมเนี้ยมันต้องมีช้างแต่ตอนนี้ช้างกูอยู่ไหน
ใช่ต้องมีช้าง เออ
ไม่ใช่จาพนม
อ๋อไม่ใช่
เอาโอเคโอเคเป็นช้างให้
ให้พี่ชมพู่เป็นช้างไหม
อ่ะเป็น
เออ
โอ้โห
มาพี่มึง
บ้าบ้าแล้ว
ถ้างั้นต้องพี่โก้
พี่โก้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้
พี่โก้นะ
พี่โก้
พี่โก้ยอมลุงลงเป็นช้างนะโอเค
เป้าเป้ายังไหวอยู่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วไม่ขอเขาเป็นช้างทำไม
เอางี้นักรบนักรบทั้งสองคนชนี้ครับชนี้กับผมก่อนนักรบทั้งสองคนนะครับช้างอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่โก้เป็นช้างนะครับ
ครับผม
ผมมีชื่อสถานที่มาให้นะครับ
อ่ะ
ต้องทำให้ได้สิบสถานที่ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ
ค่ะ
อัง
ถ้าได้มากกว่านะครับคุณพงษ์ตัดกระเป๋าทันทีนะครับ
ค่ะ
โดยที่คนที่ขี่นะครับนักรบต้องขี่บนหลังช้างและใบ้สถานที่นั้น
ปั๊บ
ครับ
ขาห้ามโดนพื้นนะ
จ้ะ
ขานักรบนะ
กระโดดแล้วนะกระโดดนะกระโดดนะ
ลงขึ้นไปเลยนะ
กระโดด
ถ้าทั้งสามคนพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับแต่ถ้าช้างไม่รู้สถานที่ทิ้งนักรบได้เลยนะเททิ้งได้เลย
อ่า อ่า
และเปลี่ยนเพื่อให้เร็วขึ้นนะครับ
อืม
พร้อมนะครับคุณพงษ์พร้อมนะครับ
ครับ
ทั้งสามคนพร้อมนะครับ
พอได้สลับกันเลยนะ
สลับเลยครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแบบนี้แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
ไปไปสมมุติว่าเรากินกินอะไรกินอะไรที่มันเป็นท่อนๆเขาเรียกอะไร
โรตีโรตี
ไม่ใช่ที่ท่อนๆแดงๆสีแดงๆ
กุนเชียงไส้กรอก
อ่า มีคำว่าเชียง
อ่ามีคำว่าเชียง
เชียง
เชียงใหม่เชียงรายเชียง
กระเป๋ากระเป๋ามันทำไมกระเป๋ามันขวดตังตังมันเยอะ
กระเป๋าร่วงเชียงเชียงตุงเชียง
อ่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ตุง ไปสิ
า
ลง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 
รักรบคนต่อไปเลย
มา
เร็วครับเร็วครับ
ที่เขาเหรอไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ชยามิชัย
ถูกต้องถูกต้อง
ชายาชายา
ชยา
ถูกต้องไปครับลุงลงไปครับสองแล้วครับ
ไป พอที่ลุงลงไปไปอาบอบนวดบ่อยๆแถวแถวถนนรัชดาไม่ใช่ถนน
รัชดารัชดา
ชื่อ
โพโพไซดอน
นะชื่อ
ถูกต้องไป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 
โอ้โห
โอ๊ย
ไปไป
อะไรอ่ะอ่ะที่มันเป็นภูเขาแล้วมันเป็นลาดลงไปเขาเรียกอะไร
ชัน
ไม่ใช่ที่มันมันเป็นอะไรหน้าอะไรหน้าอะไร
หลุมมอมอ มอ
หน้าหน้าอะไร
มอหน้ามหาลัย
ไม่
มอ
ภูเขาภูเขาข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามข้ามได้นะข้ามได้นะ
ข้ามข้ามไป
ข้าม
ไปไป
หมูหันที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่
จังหวัดราชบุรี
ชื่อร้านว่า
ครัวลุงลง
ถูกต้อง
ขาด
เออเออเออ
เป็นเป็นสถานที่ที่เวลาคนแก่แล้วลูกหลานเอาไปทิ้งไว้
เอ่อวัดพระกุศลา
ไอ้อีกที่นึงเป็นชื่อ
ไม่ใช่ บ้านอะไร
บ้านอะไร
บ้านบางแคบ้านบางแค
ลุงลงไปครับ
สาวอะไรที่โก้จริง
สาวบางโพ
ถูกต้องไปครับไปครับโอ้โหเร็วมากเร็วมากครับ
ไอ้ที่ที่พวกนักรบอยู่นี่แหละที่เราจะไป
บางระจันบางระจัน
อะไรบางระจัน
ค่ายบางระจัน
ไปครับไปครับ
สมยศสุธากูลอยู่ที่พระรามเก้าคาเฟ่
ถูกต้องโอ้เร็วมากเร็วมาก ข้างหน้าไอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเร็ว
หนังหนังที่แบบนักเรียนอยู่หนังที่มีเออ
มหาลัย
ที่เราเล่นอะที่เรา
มหาลัยวัวชน
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนัง
อีแบคหอแต๋วแตก
ถูกต้อง
หอแต๋วแตก
ถูกต้องถูกต้อง ไปครับลุงลงไปครับ
ข้าผู้ชนะสิบทิศข้าอยู่เมือง
จันทบุรี
เวลาเวลาไป
อยู่
อยู่พม่า
พม่า
เวลาจะหมดแล้ว
ย่างกุ้ง
ไม่ใช่ครับ
ย่างกุ้งไปเถอะ
ไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับช้างไม่ไปนะครับ
ที่เป็นพื้นดินอยู่ในน้ำเขาเรียกอะไรในทะเลอ่ะ
อ่า
พื้นดินที่อยู่ในน้ำ
พื้นดิน
ที่คนนั่งเรือไปเที่ยวกันมันเป็นอะไร
อ่าว
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางเกาะเกาะ
เป็นเกาะเกาะอะไรเกาะเกาะเออ
เกาะกูเกาะเกาะ
ผู้ชายมีอะไรผู้ชายมีอะไร
เกาะไข่
ถูกต้องเกาะไข่ เวลาจะหมดแล้วครับ
ป่าป่าที่เขาไปไปเป็นป่าที่เขาไปถูกหวยอะมีเป็ดมีเป็ด
อ่าคำชะโนด
ถูกต้องครับไปครับไปครับไปครับ
โอ้ยอะไรอันนี้อะไรวะเนี่ยเออไอไอแดงเขียวเหลืองนี่คือเขาเรียกว่าอะไร
แม่สี
เออสี
สีอะไรสีอะไร
สีอะไร
สีสันสดใส
ไม่ใช่สถานที่
สี
หมดเวลา
เอกชัย
หมดเวลาเอกชัย
ใบต่อไหมใบ
ใบต่อไหม
เอกชัยอะไร
สีวิชัย
ถูกต้องโอ้โหถ้าพี่เอกมานี่จบเลยเมื่อกี้ลุงลงเร็วมากถ้าพี่เอกมานี่จบเลย
ครับผม
และมีอีกที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ข้ามไป
อันนั้นยาก
อะไรอันนั้น
อะไรลงไปลงไปลงไป
ลองใบหน่อยลองใบหน่อย
อะไรนะมันคืออะไรนะอะไรนะอะไร เออไอภูเขาที่มันเป็นลาดลงไปเขาเรียกอะไรหน้าอะไร
หน้าผา
ผาอะไร
ผาอะไร
ผาแต้ม
ไม่ใช่
ผาชันผาผาหาหมด
เออเออผาหาหมด
ทำไมรู้ว่าหาหมดอ่ะ
ไม่ถ้าจะเอาผามามันมีผานี่แหละที่ยิ้มไปพูดไป
เออ
จะเด็ดจะเด็ด
อะไร
จะเด็ดจะเด็ด
เรื่องเรื่องของมึง
หงสาวดี
เมืองหงสาวดี
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยหูอื้อหมดแล้ว
มันเยอะมากมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
มันเยอะมากแต่ถือว่าทำได้เยอะพอสมควรเลยครับทั้งสามคนครับไปหาคุณเมษากับคุณพงษ์เลยครับไปร่วมลุ้นด้วยกันครับ
มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ทำอย่างรวดเร็วทุ่มเทอย่างเต็มที่ทั้งแรงกายแรงใจเนี่ยจะได้ไปทั้งหมดกี่คำนะคะ
ถ้าเกินสิบคำนะครับตัดกระเป๋าทันทีหนึ่งใบนะครับ
ครับผม
เราจะมาลุ้นพร้อมกันครับว่าทั้งสามดาราของเราทำได้เกินสิบคำหรือไม่ครับ ถ้าเกินสิบชนะเลยนะครับเมื่อกี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับเวลาดีอยู่นะครับทำได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ขอให้เป็นสองหลักครับ และทั้งสามดาราของเรา ทำไปได้ ทั้งหมด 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 สิบเอ็ดคำครับ เกินสิบคำแบบนี้ ถือว่าทำสำเร็จ
มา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 
สุดยอดไอ้
เฮ้ย ตบมือสิ ตบมือสิ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยทั้งสามคนร่วมแรงร่วมใจกันทำไปถึงสิบเอ็ดคำด้วยกัน
โอ้โห เย้ ทำสำเร็จแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะทางรายการจะตัดกระเป๋าออกอีกหนึ่งใบนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้จากสี่ใบตอนนี้เหลือสามใบแล้วค่ะ
โอ้ยสองเกมชนะรวดเลย
ถูกต้องชนะรวดทั้งสองเกมทำให้ตอนนี้คุณพงษ์นะคะโอกาสในการคว้าแจ็คพอตกลายเป็นหนึ่งในสามแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาลุ้นกันนะคะว่าเกมสุดท้ายคุณพงษ์จะสามารถตัดกระเป๋าเพื่อให้โอกาสเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้หรือไม่กลับมาเจอกันในลุ้นล้าน ล่าฝันแจ็คพอต
แจ็คพอ ต